สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับ Monday Night มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกัน 3 คู่เช่นเคยนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างเคตาเฟ่เจอเอสปันยอนนะครับเคตาเฟ่ของโคเซ่เบอร์ดาลาสนะครับวันนี้ไม่มีกาเลสอเลนยากับบอค่ามายอราวนะครับสองผู้เล่นที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้เกมลุกใช้เบดุกยินดีลิมนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วน3ตัวลุกก็จะมีคาเลสเปเรสนะครับมีคาสตันตัสอูเซ่แล้วก็อเล็กโซล่านะครับส่วนเอสปันยอนทีมรองบวยนะครับวันนี้มาในระบบ 4-1-4-1 นะครับหน้าเป้าเป็นอีแวงกาโดนานะครับผลงานนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับเอสปันยอนนั้น เล่นในเกมลีกพวกเขาเปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้ไป 3-1 นะครับส่วนเคตาเฟ่นั้นเล่นในเกมลีกบุกไปแพ้เรอัลมาดริด0-2 นะครับแต่ว่าเมื่อกลางสัปดาห์นะครับปรากฏว่าพวกเขาเอาชนะทีมต่ำชั้นกว่านะครับในฟุตบอลถ้วยโคปาเดเลนะครับเนี่ยที่เอสปันยอนนั้นแพ้นะครับแพ้ บาบาสโตรไป0-2 ตกรอบฟุตบอลถ้วยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันวันนี้นะครับบอลเกรดบอลไม่ได้ห่างกันมากอันดับติดกันด้วยนะครับ17เจอกับ18นะครับฝีเท้าไม่ได้ห่างผลงานโดยรวมก็ไม่ได้ดีกว่ากันมากนักนะครับเพราะนั้นคู่นี้เชียร์เกตาเฟ่เจ้าบ้านนะครับเกตาเฟ่เองผลงานช่วงนี้ผมมองว่าดูดีขึ้นจากช่วงต้นฤดูกาลพอสมควรนะครับพวกเขาหนักเสมอไปนิดนึงนะครับเสมอถึง7เกมนะครับเกตาเฟ่นะครับจาก15นัดที่ลงเล่นเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเสมอเพราะนั้นวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านผมเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะเอสปันยอนได้เชียร์เกตาเฟ่ไปนะครับมาถึงคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเวสต์แฮมเจอกับวูฟนะครับคู่นี้สูสีนะครับอยู่ในโซน ครึ่งล่างของตารางด้วยกันทั้งคู่นะครับเวสต์แฮมนั้นผลงานโดยรวมช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับพวกเขาชนะ2ใน7เกมหลังสุดของพรีเมียร์ลีกนะครับเกมล่าสุดก็ออกไปแพ้เลสเตอร์มาขาดลอย 1-3 นะครับส่วนวูฟแฮมตันเองนะครับเกมล่าสุดก็แพ้นะครับออกไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้ไป 0-4 นะครับวันนั้นต้องบอกว่าโดนทอฟฟี่ยิงเละเทะเลยนะครับเวสต์แฮมเล่นดีนะครับแต่ว่าเกมรับยังดูไม่ค่อยนิ่งยังดูมีปัญหานะครับแต่ว่าวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแนวรุกมีโมเมดคูดูสนะครับลูคัสปาเกต้าคริเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นจอร์ดโบเว่นผมยังชอบเวสต์แฮมมากกว่านะครับด้วยทีมเวิร์กแล้วก็เกมรุกนะครับช่วงนี้เวสต์แฮมน่าจะเบียดเอาชนะวูฟไปได้นะครับเพราะนั้นคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับปิดท้ายที่ฟุตบอลกันโชสไตรอิตาลีนะครับระหว่างมอนซาเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้เป็นบอล 3 หน้านะครับมอนซ่านั้นเพิ่งเล่นในฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียมาแล้วก็ออกไปแพ้โบโลญญามา 4-0 เมื่อกลางสัปดาห์นะครับในขณะที่อูดิเองนะครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เจนัว 0-2 นะครับแต่ว่านั้นต้องเล่น 10 คนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่นาทีที่ 4 นะครับผมชอบอูดิเนเซ่มากกว่านะครับชอบเกมลุกที่มีโรเลนโซลุตกาแล้วก็ฟริยองโตแวงนะครับเล่นเป็น 2 ตัวลุกยังดูมีทีเด็ดที่ขาดดีกว่ามิลานดูริตของเจ้าถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าอูดิมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้หรือพลิกชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์อูดิเนเซ่นะครับสรุป 3 คู่วันนี้นะครับ ชอบเคตาเฟ่มากสุดนะครับแล้วก็มาเวสต์แฮมนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายในฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีเชียร์อูดิเนเซ่นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ